ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
อย่างที่เราทราบกันว่าผลกระทบของโควิด -19 ทุกสาขาอาชีพได้รับผลกระทบ เมื่อวานนี้ส่งนักข่าวลงพื้นที่ไปสำรวจร้านนวดกันหน่อยจอย
เป็นยังไงบ้าง
ร้านนวดเนี่ยต้องยอมรับนะคุณผู้ชมเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่เขาได้รับผลกระทบมาตั้งแต่ปีที่แล้ว พอปิดปีใหม่เปิดมาปุ๊บก็หวังจะกลับมาสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้กัน แต่ปรากฏว่าเจอคำสั่งของกทม.ให้ปิดร้านนวดชั่วคราวครับ ส่งคุณธินภพพันธนามลงพื้นที่ไปพูดคุยกับทางร้านนวด ในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครย่านเหม่งจ่ายครับจำใจต้องขายเตียงคุณผู้ชมต้องใช้คำนี้เพราะภาพที่เราเห็นจอยคุณผู้ชมครับเบาะเอยเตียงเอย
โอ้โฮ อืม ขายทิ้งเลยเหรอ
ขายเลยครับ เนื่องจากว่าจะต้องปิดกิจการ หลังจากที่ได้รับผลกระทบโควิด -19 เช่นเดียวกับทางร้านนวดจารวีนวดแผนไทย ที่คุณธินภพไปพูดคุยกับทางเจ้าของร้าน เอาป้ายปิดบริการมาติดที่หน้าร้านนะครับ เท่านั้นไม่พอถึงขั้นตัดสินใจเซ้งกิจการเลย ไม่เดินหน้าต่อแล้วฮะคุณผู้ชม
อืม
แบกรับภาระไม่ไหว รายได้ไม่มีรายจ่ายมีทุกวัน ไหนจะค่าเช่า ไหนจะค่าจ้างลูกน้อง คุณพิทักษ์โยธาเจ้าของร้านครับ เล่าให้ฟังด้วยน้ำเสียงสั่นเครือบอกว่าผลกระทบ หลังจากถูกปิดปีที่แล้วอ่ะหนี้สินยังเคลียร์ไม่หมดเลยอ่ะ
อืม
ปีนี้ถูกสั่งปิดอีกมิหนำซ้ำคำสั่งปิดร้านกลับไม่มีมาตรการเยียวยา
ค่าเช่าอย่างเงี้ย
ไม่มีใครยื่นมือให้ความช่วยเหลือ
ทุกคนเนี่ย happy มาก
ทนไม่ไหวแล้วครับ ก็เลยต้องปิดกิจการครับ
ไม่ต้องเอาเงินมา แต่ณตอนนี้รายจ่ายมันยังเดินนะ ร้านนวดร้านสปาเราทนมาตลอดเราไม่เคยพูดอะไร โครงการต่างๆของภาครัฐเงินกู้ซอฟต์โลน 400,000 ล้าน ร้านนวดร้านสปาไม่สามารถแตะต้องได้ บางคน กู้หนี้ยืมสินนอกระบบมายืมต่อเพื่อจ่ายค่าเช่า แต่ณตอนนี้สั่งปิดหลายคนไม่รู้ว่า จะไปแบบไหนยังไงแล้วเราจะสู้แบบไหนสู้ไหวไหมผมอยากฝากถึงผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมือง จากทางภาครัฐไม่ว่าจะเป็นผู้ว่ากทมก็ดีนายกรัฐมนตรีก็ดีที่มีหนังสือเนี่ย มาเก็บภาษีกับเรานะฮะ แต่ มาตรการช่วยเหลือเราท่านมีบ้างไหม ท่านนึกถึงพวกเราบ้างไหมกลุ่มรากหญ้าตอนนี้กำลังจะล้มหมดแล้วครับฝากท่านด้วยให้พิจารณาด้วยครับ
เป็นเสียงสะท้อนเล็กๆนะฮะ
อืม
กู้หนี้ยืม
ที่ทีมข่าว
ค่ะ
สินนอกระบบมายืมต่อเพื่อจ่ายค่าเช่า
มีโอกาสได้ไปพูดคุยเจ้าของกิจการร้านนวดสปาแผนโบราณ
ใช่
คือสิ่งที่ต้องการมากที่สุดตอนนี้
ปิด ตั้งแต่สมุทรสาครประกาศมากล้าเข้านะ
อยากให้กทม. อยากให้หน่วยงานภาครัฐท่านนายกรัฐมนตรี
เพราะว่าหนึ่งก็คือข้อสำคัญก็คือ
ทบทวนคำสั่งปิดร้านครับ แล้วก็อยากจะให้มีมาตรการเยียวยาผู้ประกอบการ หลังจากที่ถูกสั่งปิดอย่างที่ผมบอกไปอย่างร้านเนี้ยเขาตัดสินใจไม่เดินหน้าต่อ
อืม
บางร้านอาจจะตัดสินใจเอาปิดชั่วคราวแต่เงินทุนก็ไม่มีจะเอามาลงทุนต่อด้วยอ่ะ
ค่ะ อืมเนี่ยนะคะเรียกได้ว่าตอนนี้คือ
เนี่ยนะฮะ
อยู่ร้านอยู่
ใครสายป่านยาวใครเงินทุนเยอะก็ได้เปรียบในการยื้อใช้คำนี้แล้วกัน
มันก็ ตั้งใจ
ครับ
ยื้อต่อไปก่อนจนกว่าสถานการณ์โควิด -19 จะดีขึ้น
ให้ความสำคัญการเราอยู่ ทำตาม
สวัสดีครับ ผมจั๊ด ธีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าว เข้าถึงคุณ